โอ้ยกินเจอตุ๊กตาแล้ว
เอ้ยตุ๊กตามันมี interact ด้วยนี่ถ้าจำไม่ผิดอะลองจะเอาไปโยนดิมันจะมันจะกระโดดไปตามผีลองลองลองเอาไปโยนแบบตรงที่ผีอยู่อะเห็นว่ามันจะเด้งเด้งไปหาผีอะไหนมามามาทุกคนมาล้อม
อุ้ยตุ๊กอยู่ข้างหลังนู้นโอเคเอามา
ปึ๊บ
ลองโยนลองโยน
อย่างนี้เหรอเราก็โยน
เห็นว่ามันมันจะเด้งเด้งอะ
ฟึบ
<laughs>
อ้าวฉันเหรอ
Nothing detected
ไม่มีอะไรเอาใหม่
ต้องต้องผีป่ะไหนลอง
น่าจะต้องเจอผีก่อนละเนาะกินว่า
เฮียเฮีย
เยี่ยเยี่ยอะไรอ่ะ
ดูดิดูดิมันติดหน้าต่างเลยเธอ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยตุ๊กตาตุ๊กตาหลอนกว่าอะไรดีแล้วนะเนี่ยเอาอีกเอาอีก
เฮ้ย ไปแล้วอะ
หาใครหาใคร
เอาอีก อยู่ข้างหลังกินอยู่
โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปทางนู้นน่ะ
ลูกเกอร์ลูกเกอร์ลูกเกอร์มาเล่นลูกเกอร์มาเล่นตุ๊กตา
ผีดึงผีดึงผีดึง
นี่เนี่ยเฮ้ยเออว่าว้าวเฮ้ย
ลอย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 
เฮ้ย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 ไปไหนอะ
เลย
ไปไหนไปไหนไปไหน
นางลอยนางลอย
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยขนลุกเลย
นางลอยนางลอยนางลอย
ขนลุกหมดเลยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุ๊กตาน่ากลัวจริงตุ๊กตาน่ากลัวจริง
โอ้ god
เฮียหลอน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 
โอ้ god โอ้โหขนเมื่อกี้ขนลุกไปหมดเลยอะ
ใช่ใช่
โอ้โห
แล้วก็
เอามานี่โยนอีกรอบนึง
นั่งเดินในไม่ไม่ค่อยผ่าน
โยนไปนอกบ้านได้ไหมอะว้า
อุ้ยอุ้ยไปไหนแล้ววะ
ว เฮ้ยมันหายไปไหนเมื่อกี้โยนมานอกบ้าน
จีนหายไปเลย
หายไปอะ
มัน
หมดแล้ว
ลองลองกลับไปดูที่เก่าอ่ะมันอาจจะ warp กลับไปอยู่ที่เก่าอ่ะ อี เอ็ม เอฟ
ไม่ครับไม่อ้าวหายไปเลยอะ
หายไปเลยเล่นไม่ได้แล้ว
จบ มีมีอีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งอยู่ในห้องนอน
มีอีก มีอีกตัวหนึ่ง
นี่ไงนี่ไงกีกีกีอยู่นี่อยู่นี่
ในห้องห้องใช่ใช่มันมีมีมีห้องนอนอีกตัว
<laughs> พี่ไม้ลองเล่น
โอ้ยพี่กลัวนะก็ได้
<laughs> ก็ได้ขอบ
โอ้ยไม่มีเขายังไม่เล่น
ว้าว
โอ้ย
อุ้ยอะไรอะไร
อุ้ย
พี่ไปไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นโอ้ยมันน่ากลัว
ตกใจ
อืม
จริงๆเลยตุ๊กตามันมีแบบ interact เยอะมากอ่ะนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Hello, can you talk to me?
ก็คือไม่หาผีแล้วโยนอย่างเดียว
อ่ะโยนเลย
Hello.
ไม่มาแล้วอ่ะ
ไออีไออีบอก
โอ้ยเขาเลิกเล่นแล้วอ่ะ
Hello.
เขาไม่เล่น แล้วเขาจะเริ่มฆ่าแล้ว
Hello, can you talk to me?
โอ้ยไปแล้วไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ไปไหนไปไหนอะ
มาหน้านี้มันเด้งมาละอุ้ยเสื้อขาวโดนแน่กินว่าผู้หญิงเนี่ย
หน้าประตูอยู่หน้าประตู
อ้าวกูเหรอออกแล้วไปแล้ว
เขาเป็นไปหาพี่ไม้ตลอดเลยอ่ะ
โอ้กิน
เออเอามาก่อน ว่า Hello. Hello, can you talk to me? อุ้ยตุ๊บใหญ่เลยเธอ Hello, can you talk to me?
โอ้ยอุ้ยหยุดหยุดอ้ายยกแล้วเขาเล่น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 
อุ้ย ตุ๊กตากระโดด
ตุ๊กตาลอยได้ทำแล้วมั้ง
อุ้ยเขาเล่นเปียโน
เอาเหรอเหรออุ้ยถ่ายถ่ายถ่ายไม่ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดู
โอเคขอบคุณครับ
What do you want? อุ้ยอุ้ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมา
อุ้ยตอบแล้วเธอมันตอบแล้วมันตอบแล้วมันตอบแล้วตอบแล้วมันตอบแล้วมันตอบ
กรีดร้อง
มีคน
แล้ว
ยังยังยัง
ปิดประตูตอนผมเดินออกใครคือ impostor
It's not me.